ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง การนำเสนอผลการปฏิบัติงานโรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 ภายใต้การบริหารการศึกษา โดยนายคงฤทธิ์ มิ่งพันธ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 11 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 24 คน รวมผู้เรียนทั้งหมด 35 คน มีข้าราชการครู 2 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้างขั้นวิกฤต 1 คน ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง รวมผู้บริหารข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบาย ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา กำหนดกรอบแนวทางในการทำงานต่างๆ ร่วมกับคณะครูในโรงเรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้เหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ร่วมกันวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูผู้สอนออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ Active Learning และเน้นสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนนิเทศภายใน และรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการศึกษา มีการ PLC ร่วมกับคณะครู เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเด็นที่พัฒนา และจุดที่ต้องแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นำไปใช้ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ และร่วมวิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน 2. ด้านการบริหารการศึกษา มีการมอบหมายงาน 4 ฝ่าย เพื่อความสอดคล้องและครอบคลุมภาระงาน ดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ 3. ฝ่ายบริหารงานบุคคล และ 4. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน ตามนโยบาย โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการเยี่ยมบ้านผู้เรียน 100% จัดหาทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือผู้เรียนยากจน ดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม บริหารการจัดการสถานศึกษา มีแผนระยะยาว 4 ปี แผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการ เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาโรงเรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายสพฐและเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1โดยคำนึงถึงประโยชน์ความคุ้มค่าสูงสุด เพื่อบรรลุเป้าหมายตามแผนที่กำหนดไว้ โรงเรียนได้นำนโยบายมาปรับใช้เป็นแนวทางเพื่อให้สอดรับกับบริบทของโรงเรียน โดยการจัดทำเป็นบ้านป่องโมเดล ในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อไปสู่ความสำเร็จ ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข ขับเคลื่อนด้วย 3D 4 รู้ เสริมด้วยค่านิยมเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการนำบ้านป่องโมเดล มาเป็นแบบกำหนดแผนพัฒนาในด้านต่างๆ ส่งเสริมการปฏิบัติงานของโรงเรียน ให้บรรลุตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สามารถติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานได้อย่างรวดเร็ว มีการระดมทรัพยากร และได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา นำความรู้ทักษะที่ได้มาใช้ในการพัฒนาการบริหารการศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่งเสริมให้คณะครูและผู้เรียนได้รับการอบรม เพื่อพัฒนาความรู้นอกห้องเรียนอย่างเหมาะสม ในด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จึงได้รับการสนับสนุนให้มีการนำ DLTV เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ให้กับผู้เรียน ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อริเริ่มพัฒนา เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน RT NT และ ONET ให้สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยการศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อริเริ่มพัฒนาเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 เป็นการสร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อริเริ่มพัฒนาเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูที่เหมาะสม มีการทดลองใช้กลยุทธ์และประเมินผล ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ผู้เรียนโรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 ปีการศึกษา 2566 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ RT NT และ ONET สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในชุมชน เพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดทางประวัติศาสตร์ โดยการศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในชุมชน เพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดทางประวัติศาสตร์ของโรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 ออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมกระบวนการคิด ทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในชุมชน เพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดทางประวัติศาสตร์ และประเมินผล ผลลัพธ์ที่คาดหวังในปีการศึกษา 2567 ผู้เรียนร้อยละ 80 ของโรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 มีความพึงพอใจต่อรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในชุมชนที่สูงขึ้น ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถต่อไป